สวัสดียามเย็นจ้า กี้พามาเช็คกลุ่มฝนเย็นนี้เวลา สิบหกนาฬิกาปกคลุมทั่วไทยแล้วนะคะ ทุกภาคมีฝนหมดแต่มีเล็กน้อยเนาะ ขออนุญาตเริ่มที่ภาคกลางกันเลยเพราะเพื่อนๆสอบถามกันมาเยอะมาก
กี้เช็คให้ดังต่อไปนี้นะคะ จังหวัดลพบุรี อำเภอชัยบาดาล อำเภอท่าหลวง จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอสามชุก อำเภออู่ทอง อำเภอดอนเจดี อำเภอศรีประจัน อำเภอเมือง อำเภอบางปาม้า จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอเลาขวัญ อำเภอไทรโยค จังหวัดนครปฐม อำเภอบางเลนค่ะ ต่อกันที่ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วาง เมื่อกี้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเชียงใหม่ตกแล้วก็ดีใจด้วยจ้า จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลับแล อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีนคร อำเภอสวรรคโลก จังหวัดพิจิตร อำเภอสากเหล็ก จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง อำเภอวิเชียรบุรีค่ะ ภาคอีสานนะคะ จังหวัดเลย อำเภอภูเรือ อำเภอเมือง จังหวัดโคราช อำเภอเสริงสาง จังหวัดสุรินทร์ อำเภอกาบเชิง อำเภอพนมดงรัก ภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี อำเภอมะขาม จังหวัดตราด อำเภอเมือง อำเภอแหลมงอบ อำเภอคลองใหญ่ อำเภอเกาะช้าง ต่อกันที่ภาคใต้ค่ะ จังหวัดเพชรบุรี อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน อำเภอปราณบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอท่าฉาง อำเภอเมือง อำเภอเวียงสะ อำเภอพระแสง อำเภอชัยบุรี จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอฉวาง อำเภอพันนา อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดตรัง อำเภอห้วยยอด อำเภอสิกาว อำเภอกันตัง อำเภอหาดสำราญ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดพัทลุง อำเภอควนขนุน อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา อำเภอระโนด อำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอสิงห์พระ อำเภอสิงห์นคร อำเภอควนเนียง อำเภอสะดาว อำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสตูล อำเภอมะนัง อำเภอละงู อำเภอทุ่งว่า อำเภอควนกาหลง จังหวัดปัตตานี อำเภอยะรัง อำเภอแม่ลาน อำเภอยะหริ่งค่ะ ตกแล้วมาแจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย